You are listening to The Screen Addict. Please welcome your host.
ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ เราแมวเบี้ยนเองค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Screen Addicts รายการที่จะรีวิวและแนะนำภาพยนตร์ซีรีส์ต่างๆที่ทำให้เรานั่งดูติดจอไม่ยอมลุกไปไหน ให้ทุกคนได้ไปลองหามาชมกันบ้างนะคะเอาล่ะค่ะสำหรับภาพยนตร์ที่เราได้หยิบยกมารีวิวกันในเทปนี้นะคะอาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์เลสเบี้ยนซะทีเดียวค่ะเป็นภาพยนตร์ที่พยายามจะสลัดความเป็นเลสเบี้ยนทิ้งไปด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าจากที่เราได้ไปสืบค้นมาเนี่ยต้นฉบับที่เป็นเวอร์ชันนิยายของภาพยนตร์เรื่องนี้มีแก่นหลักของเรื่องราวอยู่ที่ความสัมพันธ์ของเลสเบี้ยนแต่ว่าเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยได้ตัดมันออกไปอย่างไม่ใยดีเลยละค่ะแต่นะคะแต่ว่าก็ไม่พ้นที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะติดกลิ่นอายความเป็นเลสเบี้ยนเข้ามาอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็คงจะดูไม่น่าเกลียดเกินไปที่จะนำภาพยนตร์เรื่องนี้มารีวิวในรายการนี้ที่เน้นรีวิวภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์เลสเบี้ยนเป็นหลักเราคิดว่าอย่างนั้นนะคะเราขออนุญาตเล่าให้ฟังกันสักเล็กน้อยก็แล้วกันค่ะว่าเราได้ไปเจอกับภาพยนตร์เรื่องนี้มาได้ยังไงคือเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะเราเจอภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกแนะนำโดยเพจ Get Na The Movie ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางเพจนี้ด้วยนะคะที่ทำให้เราได้รู้จักกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะอยากจะบอกว่าแค่เห็นเนื้อเรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยว่าเกี่ยวกับเมียหลวงกับเมียน้อยที่ร่วมมือกันฆ่าสามีเราก็เกิดความสนใจขึ้นมาทันทีนะคะเพราะว่าพล็อตแบบนี้เนี่ยมันเป็นพล็อตเรื่องของแฟนฟิกชันชัดๆแล้วไอ้การที่พล็อตแบบนี้มาอยู่กับภาพยนตร์คลาสสิกอายุรุ่นราว60ย่าง70ปีเนี่ยมันต้องมีดีอะไรสักอย่างแน่ๆค่ะซึ่งหลังจากที่เราได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้วนะคะเราพบว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเทปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีชื่อเรื่องว่า Diabolique กันค่ะซึ่งหากว่าเราได้อ่านชื่อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ผิดไปเนี่ยเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะด้วยความที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสัญชาติฝรั่งเศสค่ะแต่ว่าเราก็ได้ไปถามเพื่อนของเราที่เขาเรียนศิลป์ฝรั่งเศสมาแล้วนะคะเขาบอกมาว่ามันก็อ่านแบบนี้นี่แหละ เอาละค่ะสำหรับ Diabolique นะคะก็จะเป็นภาพยนตร์ฝรั่งเศสค่ะแนวจิตวิทยาลึกลับสยองขวัญแล้วก็ระทึกขวัญนะคะของค่ายซินาดิสซึ่งก็ได้ออกฉายไปในปี 1955 ค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะได้มีการดัดแปลงมาจากหนังสือนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า She Who Was No More ของคู่หูนักเขียนที่มีชื่อว่าบัวลูนาซแจ็คซึ่งถูกตีพิมพ์ออกมาตั้งแต่ปี 1952 นะคะ และสำหรับเรื่องราวคร่าวๆย่อๆของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ Diabolique ก็จะเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นกับคณะครูของโรงเรียนประจำชายล้วนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในมหานครปารีสนะคะระหว่างมิเชลเดอลาซาลครูใหญ่ของโรงเรียนกับคริสติน่าเดอลาซาลครูและเจ้าของโรงเรียนรวมไปถึงภรรยาของมิเชลแล้วก็นิโคลออเนอร์ครูและชูรักของมิเชลค่ะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคริสติน่ากับนิโคลถ้าพูดกันตามตรงแล้วนะคะก็คือเมียหลวงกับเมียน้อยดีๆนี่เองค่ะทว่าผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยกลับไร้ซึ่งความบาดหมางขัดแย้งและมีความสนิทสนมกลมเกลียวกันเป็นอย่างมากไม่เหมือนกับความสัมพันธ์ของเมียหลวงเมียน้อยทั่วไปเลยนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งคริสติน่าซึ่งเป็นเมียหลวงแล้วก็นิโคลซึ่งเป็นเมียน้อยต่างก็ละเฮี้ยใจเหลือเกินกับพฤติกรรมอันเสงเครงของมิเชลคนรักของพวกเธอค่ะในที่สุดนะคะพวกเธอทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะร่วมมือกันฆ่ามิเชลทุกอย่างเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะตรงตามแผนที่พวกเธอได้วางเอาไว้แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นนะคะแล้วพวกเธอจะทำยังไงต่อไปกับเหตุการณ์ที่กลับตาลปัตรไปจนเกินควบคุมนี้ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเนาะสำหรับคนที่คิดจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะควรจะรู้เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ตัดสินใจดูภาพยนตร์เรื่องนี้โดยที่แทบจะไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำไปนะคะนอกจากเนื้อเรื่องย่อเพียงไม่กี่ประโยคเท่านั้นเองค่ะมิหนำซ้ำนะคะในช่วง end credit ของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยยังได้มีการทิ้งท้ายเอาไว้อีกด้วยล่ะค่ะว่าอย่าเอาไปบอกคนอื่นว่าเกิดอะไรขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมาดูเองดีกว่าอะไรทำนองนี้นะคะอาจจะไม่เป๊ะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะพยายามรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้แบบรัดกุมมากที่สุดนะคะพยายามจะไม่ไปแตะรายละเอียดของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยเพื่อให้คนที่อยากจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ตามเนี่ยได้อรรถรสจากการดูภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มประสิทธิภาพนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยบอกเอาไว้ก่อนเลยนะคะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างจะยาวค่ะยาวเกือบๆจะ2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะแถมยังเดินเรื่องได้ช้าแบบว่าช้าสุดๆไปเลยละค่ะดำเนินเนื้อเรื่องได้แบบว่าค่อยเป็นค่อยไป มากๆเลยนะคะ กว่าเนื้อเรื่องจะเข้าสู่ช่วงที่มีความตื่นเต้น หรือว่าลุ้นระทึกขึ้นมาเนี่ย ก็ป่าไปครึ่งเรื่องแล้วล่ะค่ะแต่รับรองได้เลยนะคะว่าหลังจากที่ผ่านช่วงนั้นเป็นต้นไปแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องจะขยี้อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของคนดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมาระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเอาในทีเดียวตอนจบของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะคือมันก็ไม่ใช่ภาพยนตร์ที่น่าเบื่อซะทีเดียวค่ะเพียงแต่ว่ากว่าเครื่องมันจะติดกว่าเครื่องมันจะร้อนมันต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ใจเย็นไม่รีบร้อนค่อยๆนั่งดูไปเรื่อยๆเพลินๆพร้อมกับเก็บรายละเอียดต่างๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ไปในระหว่างที่ดูด้วยยิ่งถ้าเป็นคนที่ชอบดูไปวิเคราะห์หาคำตอบไปด้วยแบบเราแล้วเนี่ยจะยิ่งสนุกไปกับการดูภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆเลยนะคะและถึงแม้ว่าการเล่าเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมันอาจจะดูแล้วเป็นเส้นตรงเล่าจาก1ไปถึง10ก็จริงแต่อย่าสบประมาทการเล่าเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้เชียวเพราะว่าไอ้การเล่าเรื่องแบบว่าเรียบง่ายสุดๆไร้ซึ่งลูกเล่นอันแพรวๆแบบนี้นี่แหละที่หลอกให้คนดูตายใจคิดว่ามันก็คงไม่มีอะไรหรอกแล้วถึงค่อยมาทำให้คนดูแปลกใจทีเดียวในตอนจบของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคือความเจ๋งของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตอนจบเลยจริงๆนั่นแหละค่ะซึ่งพอคนดูได้เห็นตอนจบของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ถือว่าเป็นเหมือนกับคำตอบของคำถามทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นมาระหว่างที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยเมื่อลองนำเอาเรื่องราวทั้งหมดมาปะติดปะต่อแล้วก็เชื่อมโยงเข้าด้วยกันทั้งหมดจะรับรู้ได้ในทันทีนะคะว่าเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเจ๋งมากมันมีทั้งความลึกลับซับซ้อนมีความชาญฉลาดมีความแยบยลถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันจะเก่ามากแล้วก็ตามนะคะพอเอากลับมาดูตอนนี้เนี่ยเราพบว่ามันก็ยังมีทั้งความสดแล้วก็ความเจ๋งอยู่เลยนะคะคือถึงแม้ว่ามันจะเก่าแต่ว่ามันก็ยังเก่าอยู่นะคะเราชอบภาพยนตร์ประเภทนี้นี่แหละค่ะภาพยนตร์ที่ชอบหลอกล่อให้คนดูคิดไปตรงนู้นทีคิดไปตรงนี้ทีให้คนดูคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนี้อย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะว่าถ้าดูภาพยนตร์เรื่องนี้แบบดูไปคิดตามไปด้วยดูไปพยายามหาคำตอบไปด้วยระหว่างทางที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะคะซึ่งเราคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราได้จากการดูภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสนุกอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่ามันคือประสบการณ์จากการที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้มากกว่าและถ้าหากจะถามว่าเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันคาดเดายากไหมมันเหนือคาดไหม ส่วนตัวแล้วนะคะเราคิดว่ามันก็เดายากแล้วก็เหนือคาดจริงๆนั่นแหละค่ะแต่ว่าอันที่จริงแล้วนะคะเราแอบเดาตอนจบของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ตั้งแต่ช่วงกลางเรื่องเป็นต้นไปค่ะคือถ้าสังเกตดูดีๆนะคะดูแบบละเอียดละเอียดเลยเนี่ยจะรู้เลยล่ะค่ะว่ามันได้มีการทิ้งคำใบ้หรือว่าเบาะแสนิดๆหน่อยๆเนี่ยพอให้คนดูสามารถเดาได้อยู่ค่ะแต่ถึงแม้ว่าเราจะเดาตอนจบได้นะคะแต่ก็เดาได้ไม่ทั้งหมด 100% นะคะเอาเป็นว่าเดาได้ประมาณ 80% ก็แล้วกันเพราะว่าเราก็ยังไม่ถึงกับสามารถเชื่อมโยงจุดสำคัญสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ากันได้ทั้งหมดนะคะซึ่งถึงแม้ว่าเราจะแอบจับไตของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ก็จริงเนี่ยแต่เราคิดว่ายังไงก็ตามภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็ยังเจ๋งอยู่ดีนะคะส่วนเรื่องของความเลสเบี้ยนที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะคะมันก็น่าเสียดายจริงๆนั่นแหละค่ะที่ตัวภาพยนตร์เลือกที่จะตัดประเด็นนี้ออกไปเพราะว่าที่จริงแล้วนะคะมันช่วยอธิบายที่มาที่ไปของความสนิทสนมของเมียหลวงกับเมียน้อยในภาพยนตร์เรื่องนี้ให้มันมีน้ำหนักแล้วก็มีความสมเหตุสมผลได้มากขึ้นจริงๆนั่นแหละค่ะว่าอ๋อตอนแรกเนี่ยเมียน้อยอาจจะอยากได้ผู้ชายไงแต่ว่าผู้ชายมันชั่วเกินกว่าจะเอาลงก็เลยกลายเป็นว่าเมียหลวงกับเมียน้อยเนี่ยเลยมาแอบกินกันเองก็เลยต้องช่วยกันกำจัดผู้ชายในความสัมพันธ์นี้ออกไปไงอะไรทำนองนั้นนะคะซึ่งพอตัดประเด็นนี้ออกไปแล้วเนี่ยมันเลยแอบกลายเป็นช่องโหว่เล็กๆของเนื้อเรื่องขึ้นมาค่ะแต่เราคิดว่านั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้ใช้จินตนาการอันบรรเจิดล้ำเลิศของเราในการเติมเต็มช่องว่างนั้นจนสมบูรณ์เองอยู่ดีค่ะเป็นไงล่ะเจ๋งไหมล่ะและอย่างที่ได้บอกไปนะคะถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะพยายามสลัดความเลสเบี้ยนออกไปแต่สุดท้ายก็สลัดไม่พ้นตัวค่ะยังแอบมีกลิ่นติดมาวันยังค่ำผ่านการแสดงของนักแสดงนำหญิงทั้งสองคนซึ่งอันนี้เราก็ต้องขอชื่นชมด้วยนะคะที่ทำเหมือนกับว่ายังมีลับลมคมในซ่อนอยู่ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังซ่อนอยู่ตลอดเวลาทำเอาเราดูไปคิดดีไปไม่ได้เลยล่ะค่ะก็สองคนนี้เขาใกล้ชิดกันผิดปกติวิสัยของเมียหลวงเมียน้อยทั่วไปจริงๆอ่ะมีความเป็นห่วงเป็นใยกันเกินเหตุมากๆแถมยังชอบจิกกัดกันไปมาเบาๆแบบเจ็บแสบแต่ว่าน่ารักอีกต่างหากมันมีโมเมนต์อะไรแบบนี้เยอะมากจริงๆนะคะแนะนำว่าต้องลองไปดูกันเอาเองค่ะไม่อยากจะเล่าให้ฟังเยอะบางคนนะคะอาจจะคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดูยากซึ่งเราก็ต้องขอยอมรับกันตามตรงค่ะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกจริตของใครหลายคนจริงๆโดยความที่มันเป็นทั้งภาพยนตร์เก่าภาพยังเป็นขาวดำแถมยังเป็นภาพยนตร์ฝรั่งเศสพูดฝรั่งเศสกันทั้งเรื่องดูยากพอสมควรเลยแหละแต่เราก็อยากจะให้เปิดใจแล้วก็ลองดูนะคะต่อให้มันจะเป็นภาพยนตร์ที่เก่าต่อให้มันจะเป็นภาพยนตร์ขาวดำต่อให้มันจะเป็นภาพยนตร์ที่ภาษาแปลกแต่ถ้ามันเป็นภาพยนตร์ที่ดี ต่อให้มันจะอยู่ในรูปแบบไหนมันก็เป็นภาพยนตร์ที่ดีอะค่ะแนะนำว่าอยากจะให้ดูจริงๆนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ของเราค่ะความจริงแล้วนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีเวอร์ชันรีเมคปี 1996 ด้วยแต่เราไม่รู้ว่ามันมีความแตกต่างกันแค่ไหนไม่รู้ว่าจะสนุกเหมือนกันไหมแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะได้ไปดูแล้วก็มารีวิวให้ฟังกันไหมคุณผู้ฟังทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างคะอยากจะให้เราหยิบอีกเวอร์ชันหนึ่งมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบให้ทุกคนดูไหมยังไงก็ช่วยบอกกันเข้ามาหน่อยนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาดูตามเนี่ยก็สามารถลองหาดูได้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่เก่าเนี่ยแต่ก็ยังพอหาเป็นบรรยายไทยซับไทยดูได้อยู่ค่ะลองหาดูกันได้นะคะตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยค่ะแล้วก็หลังจากที่ทุกคนได้ดูรีวิวตัวนี้จบไปแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้างก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระแล้วก็เต็มที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะคะยังไงก็ตามนะคะเราก็ต้องขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีชื่อเรื่องว่า Diabolique เอาไว้ด้วยค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะสามารถติดตามรับฟังรายการ The Screen Addicts ได้ทางช่อง YouTube The Catbian เลยค่ะแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ The Screen Addicts ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ The Screen Addicts นะคะและสำหรับคนที่สนใจนะคะอยากจะสนับสนุนให้รายการ The Screen Addicts หรือว่าแมวเบี้ยเนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีเนื้อหาคุณภาพแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการโดเนทเลยค่ะทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารนะคะแล้วก็ทาง True Money Wallet เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ